สวัสดีครับนักเรียน วันนี้เรามาดูเรื่องการใช้ present continuous tense นะครับ หรืออาจจะเรียกอีกอย่างว่า present progressive tense นะครับ present เป็นเหตุการณ์ซึ่งกำลังกระทำอยู่นะครับ เป็นเหตุการณ์ซึ่งกำลังเกิดขึ้นอยู่ในปัจจุบันนะครับ ส่วนใหญ่เวลาที่ใช้ ตัวบอกเวลาเนี่ยน่าจะมีน่าจะเป็นคำว่า now บ้าง หรือ at the moment อะไรแบบนี้นะครับ Present continuous เนี่ยโครงสร้างมันคือประธานบวกด้วย verb to be ที่เป็น present ก็คือไม่ is ก็ am ก็ are แล้วแต่ประธานนะครับคุณพอจำได้นะ และตามด้วย verb ช่องหนึ่งเติม ing verb เติม ing นั่นเองนะครับจำง่ายๆก็คือกริยามันประธานบวก is หรือ am หรือ are และตามด้วย verb เติม ing หลักการเติม ing พอจำได้นะครับ ตัด e ทิ้งก่อนเติม ing double ตัวท้ายก่อนเติม ing หรือเติม ing เฉยๆอันนี้ก็แล้วแต่แต่ละตัว นักเรียนต้องหมั่นฝึกนะครับ นักเรียนจะได้ได้ว่าเออ present continuous เป็นอย่างนี้นะ จะได้ทำได้ถูกต้องนะครับ พอเป็นประโยคคำถามหรือปฏิเสธเนี่ย present continuous เนี่ยมันมี verb to be อยู่แล้วนะครับ verb to be นี่ถือถือว่าเป็นกริยาช่วยถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องเอาอะไรมาช่วยอีก เอา verb to be ที่ใช้เนี่ยนะครับ เอา is หรือ am หรือ are ที่ใช้เนี่ยไปไปใช้ได้เลยนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าทำเป็นประโยคคำถามก็เอาไว้ไว้หน้าประธาน ถ้าทำเป็นประโยคปฏิเสธก็เอา not ตามหลัง is หรือ am หรือ are นะครับ ถ้าเป็นประโยคบอกเล่าก็โอเค ปกติอย่างที่พูดมันในตอนแรกนะครับ ตกลงเดี๋ยวเรามาลองเริ่มทำ present continuous หรือ present progressive นะครับ ใช้สำหรับบอกเหตุการณ์ซึ่งกำลังกระทำอยู่นะครับ เหตุการณ์ที่กำลังกระทำอยู่เนี่ยต้องเป็นเหตุการณ์แน่นอนต้องใช้เวลาเยอะแน่นอนนะครับ และยังกำลังทำอยู่นี่แสดงว่ายังไม่เสร็จนะครับ และตอนพูดนะกำลังกระทำอยู่นะครับ แสดงว่าเป็นจุดหนึ่งของการกระทำอยู่อยู่บนเส้นเวลานะครับ เส้นเวลาก็คือต้องใช้เวลาในการทำทำมาเรื่อยๆจนถึงปัจจุบัน ปัจจุบันกำลังกระทำอยู่นะครับ คงพอได้ความคิดบ้าง อ่ะ เรามาเริ่มนะครับ อย่าลืมนะประธานบวก is หรือ am หรือ are ตามด้วย verb เติม ing ถ้าเป็นบอกเล่านะครับ มาดูข้อแรกครับ ข้อแรกข้อหนึ่งเขาบอก I I a picture now I อะไรครับ I ใช้ verb to be อะไรครับเนี่ย is หรือ am หรือ are I ใช้ am ถูกไหมครับ drawing นะครับ I am drawing a picture now ฉันกำลังวาดรูปอยู่นะนะครับ ลองดูนะครับ เลือกตัวนี้นะ ตัวอื่นไม่ได้แน่นอนนะครับ ไม่ใช่ is am are ตามด้วย verb เติม ing นะครับ ตอนนี้มาดูข้อสองครับ ข้อสอง ข้อสอง He he ใช้อะไรครับ verb to be he ใช้ is ใช่ไหมครับ he มี is อันนี้อันเดียวนะ He is cleaning his bedroom now เขากำลังทำความสะอาดห้องนอนของเขาอยู่นะครับ Is cleaning ตัวอื่นไม่ใช่นะครับ Is am are he ใช้ is ครับนะครับข้อสองครับ He is cleaning his bedroom now เรามาดูข้อที่สามครับ They ครับ the windows now the windows now นะครับ They อะไรครับ They ใช้อะไรครับ They ใช้ are ใช่ไหมครับ They are shutting the windows now ต้องเป็นข้อนี้ครับนักเรียนสังเกตคำว่า shutting นะ shut แปลว่าปิดนะครับ S H U T shut นะครับ นี่ double ตัวท้ายก่อนเติม ing นะครับ อันนี้มันเข้าสูตร shutting double ตัวท้ายก่อนเติม ing สูตรอะไรครับเนี่ย สระเสียงสั้น ตัว U ในเสียงอะใช่ไหมครับ ตัว T นะตัวสะกดตัวเดียวครับ ต้อง double ตัวท้ายก็คือตัว T เนี่ยเพิ่มขึ้นอีกตัวหนึ่งแล้วจึงเติม ing นะครับ They are shutting the windows now พวกเขากำลังปิดหน้าต่างกันอยู่นะครับ นี่ present continuous หรือ present progressive นะครับ They are shutting the windows now double ตัวท้ายก่อนเติม ing นะครับ shut ต่อมาข้อที่สี่ครับ มาดูข้อสี่ We ครับ we อะไรครับ we ใช่อะไรครับ verb to be we are ครับ we are watching T V at this moment เห็นไหม at this moment แปลว่าขณะนี้นะ ขณะนี้นะนะครับ We are watching watching T V พวกเรากำลังดูทีวีในขณะนี้อ่าแสดงกำลังดูอยู่นะครับ เล่าให้ฟังนะครับ We are watching T V at this moment ในขณะนี้ครับ ข้อสี่นะครับ ต่อไปข้อห้าครับ The dogs หมาครับ กี่ตัวเนี่ย เติม s อยู่หลายตัวนะครับ The dogs ใช้อะไรครับเนี่ย The dogs พหูพจน์ครับใช้ are นะครับ are barking at that boys now barking at แปลว่าเห่านะครับ The dogs are barking at the boys now หมาหลายตัวกำลังเห่าเด็กผู้ชายหลายคนอยู่นะตอนเนี้ยนะครับผมไปแกล้งมันนะมันถึงเห่านะครับ นั่นคือข้อที่ห้านะครับ มาดูข้อหกครับเป็นไงมั่ง She in the chair she ใช่อะไรครับ verb to be she ใช้ is ใช่ไหมครับ she ใช้ is ครับ She is sitting on the chair หล่อนกำลังนั่งอยู่บนเก้าอี้นะหล่อนกำลังนั่งอยู่บนเก้าอี้ She is sitting ครับนักเรียน นักเรียนเห็นคำว่า sit ไหมครับ S I T sit นะครับ sitting double ตัวท้ายก่อนเติม ing ครับ เมื่อกี้ ข้อนั้นก็พูดมาทิ้งแล้วข้อนี้พูดอีกครั้งหนึ่งกันแล้วกัน double ตัวท้ายครับก็คือซ้ำตัวท้ายอีกตัวหนึ่งครับ sit สระเสียงสั้นตัวสะกดตัวเดียวครับ ตัว t ตัวเดียว สระเสียงสั้นเสียงตัว i i ออกเสียง e นะครับ e e นี่สระเสียงสั้นนะครับ She is sitting on the chair เพราะฉะนั้นก็เลยต้อง double ตัวท้ายก็คือตัว t นะครับ double ก็คือทำซ้ำใส่ลงไปนะครับ are sitting sitting ก็ t เพิ่มอีกตัวแล้วจึงเติม ing ครับ หล่อนกำลังนั่งอยู่ที่เก้าอี้ ข้อ เจ็ด ผ่านนะครับไอ้ข้อ หก ผ่านนะครับ ต่อไปข้อ เจ็ด ครับ ข้อ เจ็ด ประโยคคำถามครับนี่ประโยคคำถาม she ครับ she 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 playing playing the computer game playing <coughs> verb เติม ing มีแล้วขาด verb to be แค่นั้นใช่ไหมครับ is หรือ am หรือ are ครับ she ใช้อะไรครับ she ใช้ is นะครับ Is she playing the computer game? Is she playing the computer games? นะครับ หล่อนกำลังเล่นเกมคอมพิวเตอร์หรือเปล่านะ นะครับ นั่นคือข้อที่ เจ็ด นะครับ เรามาดูข้อที่ แปด ครับ ข้อ แปด My father my father แปลว่าอะไรครับ พ่อของฉันนะกี่คนครับ father ไม่ได้เติม s นะครับ พ่อคนเดียวครับ พ่อคนเดียวใช้อะไรครับเนี่ย is หรือ am หรือ are แน่นอนเอกพจน์ใช้อะไรครับ ใช้ is นะครับ My father is not driving the car now พ่อฉันไม่ได้กำลังขับรถนะตอนนี้ พ่อฉันไม่ได้กำลังขับรถนะครับ My father is not driving now เห็น not ไหมครับ not เนี่ยตามหลัง verb to be นะครับ ตามหลัง verb to be เพื่อบอกให้รู้ว่าเป็นประโยคปฏิเสธครับ verb to be นี่ถือเป็นกริยาช่วยอยู่แล้วนะครับพอเป็นกริยาช่วยช่วยแล้วก็เลยเอา not มาเติมหลังเลยนะครับ He is not driving the car now นะครับนั่นคือข้อ แปด ครับ ลองมาดูข้อที่ เก้า นะครับ เก้า ครับ เก้า ว่าไง เก้า ประโยคคำถามครับ they ครับ they จำได้ไหม they they ใช้อะไรครับเนี่ยกริยา verb to be they ใช้ are นะครับ Are they studying English now? พวกเขากำลังเรียนภาษาอังกฤษอยู่ใช่ปะเรียนหรือเปล่านะครับ Are they studying English now ครับ โอเคคงได้แค่นั้นนะครับ ข้อสุดท้ายข้อ สิบ ครับ The girls in the playground now. The girls เห็นไหมครับ เติม s อยู่ตัวนี้แสดงว่าเป็นพหูพจน์พหูพจน์ก็หลายคน เป็นพหูพจน์นี่หลายคนนะครับ หลายคนใช้ is หรือ am หรือ are ครับ ใช้ are are not running in the playground เด็กๆ ผู้หญิงหลายคนไม่ได้กำลังวิ่งอยู่ใน สนามเด็กเล่น สนามเด็กเล่นนะครับ Are not running run แปลว่าอะไรครับ run R U N run run แปลว่าผู้แปลว่าวิ่งนะครับ run แปลว่าวิ่ง เติม ing เห็นไหมครับ แต่ก่อนเติม ing double ตัวท้ายอยู่แล้วครับ run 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 นี่สะกดตัวเดียวคือตัว n นะครับ เสียงตัว u เสียงสระอะ run R U N run ไม่ใช่ run นะครับ แต่เป็น run run นี่ช่องหนึ่งสระเสียงสั้นตัวสะกดตัวเดียว เพราะฉะนั้นต้อง double ตัวท้ายก่อนเติม ing นะครับ ก่อนเติม ing เพราะฉะนั้นเลยได้ออกมาเป็น R U N N I N G นะครับ The girls are not running in the playground now. เด็กผู้หญิงหลายคนไม่ได้กำลังวิ่งอยู่ในสนามเด็กเล่นนะครับ running นี่ double ตัวท้ายก่อนเติม ing ครับ เห็นไหมครับ running มี n กี่ตัวครับ ท่านเรียนตอบว่า n สองตัวผิดนะครับ running มี n สามตัวนะครับ R U N N แล้วก็ I N G มีตัว n นี้อีกตัวนะครับ อันนี้เป็นตลกของครูนะครับ พอ double ตัวท้ายแล้วมีสามตัวเวลาถามนะครับ ก็จำเอาไว้ใช้นะครับจำเอาไว้ใช้ running ต้อง double ตัวท้ายก่อนเติม ing นะครับ มาดูสิครับ present progressive หรือ present continuous ก็คือเหตุการณ์ซึ่งกำลังกระทำอยู่ในปัจจุบันนะครับ นักเรียนทำได้ตามนี้แล้วนักเรียนได้กี่คะแนนครับ ลองเช็คคำตอบนะครับตรวจคำตอบหน่อยได้กี่คะแนนนะ ตรวจนะครับอ่าร้อยเปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ต้องแสดงว่าถูกทุกข้อแน่นอน ใช่ไหมครับ หวังว่านักเรียนคงได้ประโยชน์จากการลองทำฝึกทำแบบฝึกหัดเรื่อง present progressive หรือ present continuous ซึ่งใช้สำหรับเหตุการณ์ซึ่งกำลังกระทำอยู่ในปัจจุบันนะครับ คิดว่าคงได้ประโยชน์บ้างนะครับ ไม่มากก็น้อย เอาไว้ทวนครับนักเรียนครับ คิดว่านักเรียนคงได้ประโยชน์นะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ในแบบฝึกหัดเรื่องหน้าครับ สวัสดีครับ